เพิ่งจบไปเมื่อตีสามนี่เองค่ะ คือการอภิปรายหรือว่าการดีเบตทางโทรทัศน์ที่ร้อนแรงค่ะ นั่นคือการดีเบตระหว่างเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนปัจจุบัน ระหว่างการดีเบตนะ มีการกล่าวหาว่ามารีน เลอแปน คู่แข่งขวาจัดของเขาอยู่ภายใต้อำนาจของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน แห่งรัสเซีย ในเรื่องเงินกู้ของธนาคารรัสเซียที่ออกให้กับพรรคของเธอมาอย่างยาวนานหลายปี โอ้ มีการกล่าวหาแบบนี้นะ นี่เธอ เธออยู่ภายใต้ของประธานาธิบดีปูตินเลย อย่างนี้นะ นอกจากนี้นะ ระหว่างการดีเบต มาครงยังกล่าวหาว่าเลอแปนพยายามที่จะดึงฝรั่งเศสออกจากสหภาพยุโรป แต่เลอแปนก็โต้กลับค่ะ โดยให้คำมั่นว่าจะนำเงินคืนเข้ากระเป๋าของชาวฝรั่งเศสหลายล้านคนที่ยากจนกว่า หากได้อยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีใน ห้า ปีต่อจากนี้ การดีเบตนี้ถือเป็นครั้งแรกค่ะ และถือเป็นแคมเปญเดียวในการออกมาเรียกคะแนนเสียงร่วมกัน บรรยากาศนั้นค่อนข้างจะเครียดค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยการอุทธรณ์ว่า อย่าขัดจังหวะฉัน เธอไม่อยากขัดจังหวะฉัน ฉันพูดอยู่ อย่าขัดจังหวะฉัน อ่ะนะ จริงๆเนี่ยนะคะ คง คงจะแรงกว่า ถ้าจะเป็นนะ หุบปาก ฉันพูดอยู่ หุบอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ดิฉันแปลเองนะคะ ดิฉันอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกด้วยนะ มาครงยังกล่าวถึงประเด็นเรื่องหนี้ของฝรั่งเศส ที่ถูกเอาไปใช้ในมาตรการควบคุมโรคระบาดว่า หยุดการผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งเลอแปนเธอก็ตอบกลับทันทีว่า อย่ามาสอนฉัน นะ จริงๆคงจะแรงกว่านี้นะ สำหรับเลอแปนนะ ซึ่งตามหลังมาครงในผลโพลของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ตอนนี้คะแนนของเธออยู่ระหว่าง สี่สิบสี่ถึงห้าสิบหก เอ่อ คะแนนของเธออยู่ที่ สี่สิบสี่ คะแนนของมาครงอยู่ที่ ห้าสิบหก ค่ะ การดีเบตครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่จะเกลี้ยกล่อมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เข้ามาเลือกเลอแปนเป็นประธานาธิบดี และเป็นโอกาสที่จะบอกพวกเขาว่าไม่ควรกลัวที่จะเห็นอำนาจของฝ่ายขวาจัด คือเลอแปนนี่ถือว่าเป็นฝ่ายขวาจัดเลยใช่ไหม ประเด็นที่มาครงโจมตีเลอแปนหนักที่สุดคือ มีแนวโน้มจะอ่อนข้อต่อรัสเซีย เช่นการยืมตัวไปร่วมรณรงค์หาเสียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านธนาคารรัสเซีย การหาเสียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นก็คู่นี้แหละ ที่เขาขับเคี่ยวกันใช่ไหม แต่มาครงชนะไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ มาครงบอกว่าคุณพึ่งพาอำนาจของรัสเซีย คุณพึ่งพาปูติน ทางเลือกมากมายของคุณอธิบายได้จากการพึ่งพาอาศัยกันนี้ นี่เป็นการแบบว่าโจมตีกันแบบนี้เลยค่ะคุณนศคะ